สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ BaramiziLab Trend Weekly Digest สัปดาห์นี้เรามีข่าวที่น่าสนใจหลายข่าวไม่ว่าจะเป็นกระแส Green Tech ที่มีขนาดตลาดมหาศาล นักท่องเที่ยวจีนที่ชะลอตัวลง รวมไปถึงแฮมเบอร์เกอร์สำหรับเอาใจสายมู จะมีรายละเอียดยังไงไปติดตามกันได้เลยครับ อุตสาหกรรมสีเขียวจะไม่เป็นเพียงกระแสอีกต่อไปเมื่อแต่ละประเทศรวมถึง Big Corporation ของโลกต่างปรับเปลี่ยนธุรกิจดั้งเดิมมาลงทุนด้านเทคโนโลยีสีเขียวหรือ Green Tech มากขึ้น เพื่อสร้างความต่างและเสริมอำนาจทางการแข่งขัน โดยอย่างที่เราได้เห็นกันล่าสุดคือการที่หลายประเทศลงทุนสร้างเมือง Metaverse ลงทุน เอ ไอ รวมถึง Green Energy ที่น่าสนใจคือมูลค่าตลาดของอุตสาหกรรมนี้ในช่วงปี สองห้าหกสาม มีการลงทุน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ แต่แนวโน้มในอนาคตภายใน สองพันสามสิบ หรืออีก เจ็ด ปีข้างหน้าจะยิ่งเติบโตก้าวกระโดดถึง เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ และพบว่า เอ ไอ มาแรงมากที่สุด จากการสำรวจของ Dragon Tail International บริษัทด้านการตลาดในจีน พบว่านักเดินทางชาวจีนมากกว่าครึ่ง กล่าวว่ายังไม่ได้วางแผนเดินทางไปต่างประเทศในปีนี้ ขณะที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าไม่ได้วางแผนไปท่องเที่ยวต่างประเทศเลย ทั้งนี้การเดินทางไปต่างประเทศของนักท่องเที่ยวจีนถือว่ามีความสำคัญต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างมาก เนื่องจากก่อนเกิดการระบาดของโควิด จีนเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวเดินทางออกนอกประเทศมากที่สุดในโลก โดยสร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจโลกถึง สองจุดห้าสาม แสนล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบเก้า โดยความกลัวเกี่ยวกับความปลอดภัยนอกประเทศจีนกลายเป็นปัจจัยอันดับต้นๆ ในการพิจารณาแซงหน้าความกังวลเรื่องการเงินและการมีเวลาว่าง เราเริ่มมีนักทำความสะอาดหรือว่า Cleanfluencer ก็คือเป็น Influencer ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาด ปรากฏตัวออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญกระแสนี้ยังทำให้พวกเขาสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ โดยมีข้อมูลชี้ว่าประสบการณ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ อย่างการฟังเสียงคนทำความสะอาด เสียงก๊อกน้ำไหล หรือเสียงขนแปรงหมุน สามารถช่วยให้คนเรารู้สึกผ่อนคลายได้ ต้องยอมรับว่ากระแส Cleanfluencer ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นทำให้หลายคนมีกำลังใจพลิกชีวิตให้กลับมาดีขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ทั้งยังสะท้อนให้เห็นว่าแม้ชีวิตของบางคนเจอเรื่องเลวร้าย พังทลายอย่างไรเราก็สามารถจัดการควบคุมให้มันกลับเข้าที่เข้าทางได้เสมอ เหมือนเช่นที่เราสามารถจัดบ้าน ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า ให้กลับมาเป็นความพร้อมใช้งานอย่างที่มันควรจะเป็นตามที่คลิปของ Cleanfluencer นำเสนอออกมานั่นเอง Enco บริษัทลูกของปตท.ร่วมทุนกับ One Origin ในเครือบริษัท Origin Property ลุยพัฒนาโปรเจกต์โรงแรม Holiday Inn Express ระยอง รับกระแสนักลงทุนต่างประเทศ นักท่องเที่ยวที่คัมแบ็กกลับมา เสริมแกร่งทำเลหนุนระยอง New ซี บี ดี จุดนัดพบนักลงทุน เอ ซี คาดเปิดให้บริการในไตรมาส สอง ปี หกหก ทรูเปิดตัว TrueX พร้อมส่งลิซ่า แบล็คพิงค์ เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ หวังดึงเทคโนโลยีเข้าสู่ไลฟ์สไตล์คนไทย โดยมาพร้อม หก โซลูชันที่ True เผยว่าทำการวิจัยแล้วว่าคนไทยต้องการ ให้สามารถเข้าถึงได้ผ่านแอปพลิเคชัน TrueX ตั้งเป้ายอดดาวน์โหลด หนึ่ง ล้านครั้งภายในสิ้นปี สำหรับบริการที่จะเกิดขึ้นใน TrueX ประกอบด้วย หก แกนสำคัญได้แก่ หนึ่ง X Home ผู้ช่วยอัจฉริยะดูแลบ้านด้วยระบบควบคุมอุปกรณ์ ไอ โอ ที ผ่านสมาร์ทโฟนแบบเรียลไทม์ สอง X Learning ผู้ช่วย Upskill การเรียนรู้ด้วยคอร์สเรียนออนไลน์บนแพลตฟอร์ม WeCourse สาม X Health ผู้ช่วยดูแลสุขภาพออนไลน์ผ่านแอปหมอดี X Utility and Energy เทคโนโลยีพลังงานทางเลือก X Shopping ดีลสำหรับขาช็อป X Entertainment แกนนำด้านความบันเทิง เช่นอุปกรณ์ วี อาร์ บ้านพักคนชราโมยาอิเซยุไก ในจังหวัดฟุกุโอกะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น ทำการเปิดสมัครพนักงานเพื่อช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่เป็นเด็กน้อย ที่มีอายุไม่เกิน สาม ปีเท่านั้น โดยแนวคิดดังกล่าวมองเห็นว่าเวลาพนักงานพาลูกๆหลานๆมาที่ทำงาน เหล่าผู้สูงอายุได้เห็นเด็กน้อยก็จะมีรอยยิ้มทุกครั้ง เงื่อนไขในการทำงานหลักๆก็คือผู้ปกครองสามารถพาทารกเดินทางมาได้ทุกเมื่อตามที่ต้องการ รวมถึงสามารถพากันออกไปเดินเล่นรอบๆบริเวณบ้านพักเวลาที่มีผู้สูงอายุอยากออกไปเดินเล่น ทั้งนี้ไม่ได้ทำงานกันฟรีๆ แต่เพราะจะได้รับค่าตอบแทนเป็นผ้าอ้อมและนมผง แถมคุณแม่ที่พาลูกมานั้นก็จะมีชาและเครื่องดื่มต่างๆ ของบ้านพักคนชราให้บริการด้วย บี วาย ดี ยักษ์ใหญ่แห่งวงการยานยนต์ในจีน ได้ใช้เวทีในงานช่างไห่ ออโต้โชว์ สองพันยี่สิบสาม เปิดตัว บี วาย ดี Seagull อี วี รถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กขนาดเล็ก เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน ประมาณ สามจุดเก้าห้า แสนบาท โดยรถยนต์คันนี้จะเป็นแบบ ห้า ประตู สี่ ที่นั่ง ถูกออกแบบมาให้เล็ก กระทัดรัด คล่องตัวและทันสมัย และภายในห้องโดยสารจะมีหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ถุงลมนิรภัย สี่ ใบ และกุญแจรถบลูทูธ ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนรุ่นใหม่ ชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ระยะทาง สามร้อยถึงสี่ร้อยห้า กิโลเมตร และสามารถรองรับการชาร์จเร็วได้ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น ความตั้งใจในการรังสรรค์เมนูของนครมูเบอร์เกอร์ เมนูฟิวชั่นอเมริกันเจาะกลุ่มลูกค้าสายมู เกิดจากความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมการกินของคนในชาติที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ นครมูเบอร์เกอร์อยากจะส่งต่อความรู้สึกเหล่านั้น ถ่ายทอดลงสู่อาหารในแต่ละเมนู เจ้าของกล่าวว่าเราอยากให้เมนูเบอร์เกอร์เป็นคราฟต์ฟู้ดรสชาติของคนไทยที่คนไทยภาคภูมิใจ การสักยันต์ของไทยนั้นนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วโลก ประเทศไทยเองก็มีเรื่องราวประเพณีเกี่ยวกับการสักที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน นั่นจึงเป็นที่มาของการปั๊มลายยันต์เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลสู่เบอร์เกอร์ กลายเป็นนครมูเบอร์เกอร์อย่างที่เห็น แบรนด์ luxury ชื่อดัง Bottega Veneta เปิดตัวกระเป๋าแฟชั่นรุ่นล่าสุดที่ทำจากหนังลูกวัว แต่ตัวดีไซน์กลับทำให้หลายคนย้อนรำลึกถึงถุงกระดาษหูหิ้วที่คนไทยในอดีตคุ้นเคย สร้างความพิเศษในการออกแบบกระเป๋าแนวถุงกระดาษนี้ พบว่าทางแบรนด์ใส่ใจถึงขนาดที่ว่ามีการออกแบบให้พื้นผิวสัมผัสภายนอกดูเหมือนกระดาษกันเลยทีเดียว โดยทาง Bottega Veneta ระบุว่ากระเป๋ารุ่นดังกล่าวมีให้เลือก สอง ขนาด นั่นคือขนาดเล็กและกลาง ส่วนราคาของใบขนาดกลางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ และขนาดเล็กอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐ ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท และ หกหมื่นห้าพัน บาทตามลำดับ และนี่คือข่าวที่ BaramiziLab Trend Weekly Digest นำมาแชร์ให้ทุกท่านฟังกันวันนี้นะครับ ก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ